อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัย
ครับ
ณ ตอนนี้เองนะคะอธิบดีกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยค่ะได้ให้คำมั่นนะคะว่าจะดูแลผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหลังจากที่ได้มีการนำทีมนะคะลุยน้ำเข้าไปเพื่อมอบถุงยังชีพในพื้นที่ของอำเภอสิงหนครและก็อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์นะคะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยนายสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำทีมปภลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและภารกิจการเร่งสูบระบายน้ำนะคะในพื้นที่หมู่ที่สิบตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำจากสามตำบลด้วยกันและไม่สามารถที่จะระบายน้ำลงทะเลได้โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาได้นำเจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกลห้าร้อยเมตรเพื่อเร่งสูบระบายน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่การเกษตรรวมไปถึงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนลงสู่ทะเลอ่าวไทยค่ะโดยมีนายนพดลสุระสังวานนายอำเภอสิงหนครฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนำทีมท่านอธิบดีรวมไปถึงปภเดินสำรวจจุดตั้งเครื่องไปตามเส้นทางเดินสายสูบน้ำโอกาสนี้เองนะคะท่านอธิบดีปภได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมกับมอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดสูบน้ำอย่างไรก็ตามค่ะในพื้นที่ของอำเภอสิงหนครตอนนี้เองสถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วยังคงเหลือน้ำท่วมในบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่ค่ะ
ครับซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับคณะก็ได้มีการเดินทางไปยังอำเภอระโนดพื้นที่หมู่ที่สองบ้านเสาธงตำบลบ้านขาวนะครับได้มีการลงเรือนะครับลุยน้ำเยี่ยมนะครับให้กำลังใจชาวบ้านผู้ประสบภัยแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพนะครับแล้วก็น้ำดื่มให้แก่ผู้ประสบภัยซึ่งพื้นที่บ้านเสาธงครับระดับน้ำเนี่ยยังคงท่วมสูงอยู่ในบางจุดนะครับส่วนชาวบ้านเนี่ยต้องใช้เรือนะครับในการเดินทางเข้าออกพื้นที่ในโอกาสนี้ครับท่านอธิบดีปภครับก็ได้ยืนยันให้คำมั่นนะครับว่ากับผู้ประสบภัยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้การดูแลอย่างทั่วถึงนะครับโดยปภเนี่ยจะนำส่งเสบียงส่งอาหารส่งน้ำดื่มแล้วก็มีการประสานนะครับการดูแลด้านความเป็นอยู่แล้วก็ด้านสาธารณสุขนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับจนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะคลี่คลายแล้วก็ได้มีการเร่งประสานให้กับจังหวัดนะครับและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้มีการสำรวจข้อมูลนะครับผู้ประสบภัยและก็ความเสียหายเพื่อเร่งจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ เก้าพัน บาทตามมติของครม.ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดครับ